เอ้ยตกเบ็ดครับผมตกเบ็ด นี่ครับ ต้นครับพี่ต้น ไปครับ let's go สวัสดีครับผมเชฟต๊ะ Channel ครับวันนี้จะมาตกเบ็ดปลากดครับเราอ่อยเหยื่อไว้แต่เมื่อคืนแล้วโครงไก่สองสามโครงทิ้งลงไปหนูพานิก พานิกกำลังหยอดเลือดลงไปครับ นี่ครับพานิก เป็นไงพานิกเมื่อคืน
กินดีมาก
เมื่อคืนกินดีมากนะครับแล้วเราจะมาซ้ำตอนตอนเช้านะครับเราอ่อยเหยื่อแต่เมื่อคืนแล้วไปเราไปลุ้นกันเลยเราไปตกเบ็ดกันเลยข้างหลังหมายน้ำล้นลองลองมาดูดิ
มาเลยมาซ้ำเดี๋ยวกันครับ ดูปลายเบ็ดนู่น
ครับตึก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 อยู่นะครับ นี่ตัว
โอ้ติดไม้อีกแล้ว
อุ้ยพานิก
โอ
โอ้นี่ครับเต็มแรกครับ
้ เอ้ยลมเลย
นี่ครับ ปลากดครับ
ไม่ตรงรีบดึงดึงไงตรงนี้
นี่ครับพานิก
ตัวเล็กๆเอาหมดเลย
พานิกจัดไปหนึ่งตัวแล้วครับ นี่ครับปลากดแล้วเป็นแบบนี้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใหญ่เนาะ
อืม
กำลังตัวกำลังเด็กๆเลยนี่ครับหมายเรานะครับ อันนี้ครับจะหยอดลงไปอีกครับ
ตรงนี้ต้องดึงไวๆเด้อ
โอเคครับผมนี่ อันนี้ปักไปแล้ว
ก็เป็นการสวย
เออ เขาให้หยอดลงน้ำก็ไปหยอดใส่ ใบไผ่ทำไม พานิก
โอ้
โอ้ยคนเรามันก็มีพลาดกันบ้างเนาะ คนเรามันก็มีพลาดกันบ้าง นี่ครับมาตกปรากฏครับวันนี้ อยู่สามพานครับเนี่ยพานต้น พานนิกแล้วก็นี่ผมพานตาครับผม ก็บรรยากาศก็นี่นะครับเป็นน้ำฝายน้ำล้นเนาะ อืมเดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมาลุ้นกันเดี๋ยวมาลุ้นกันมาแล้วครับพานิกนี่
ปรากฏหน่อยอืมใส่ใหญ่ว่ะ
ใส่สวยเลยนี่ ใส่รุ่นนี้กำลังสวยเลยเลยปะพานิกดู
ใส่ปลาขะแยงอ่ะ
ใส่ปลาขยงนี่ครับปรากฏอ่า เก็บครับผมนี่
ไปเรื่อยๆ
บรรยากาศเราก็ดีอยู่นะครับนี่ หลังหนึ่ง
ซีเรียสมามันหยุดเนาะ
ขยันลงนะครับไปกระตุกครับไปกระตุกเหรอ ไปกระตุกไปกระตุก ไปกระตุกไปกระตุก เดี๋ยวรอรุ่นเลยครับเดี๋ยวพานิกรุ่นให้ดู จะมีตัวกินอยู่ไหม กระตุกกระตุกกระตุก มันกินไงมันดังตึ๊ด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 อยู่ นี่ เบ็ด
เดี๋ยวมืดหรือเปล่าวะตะ
ไม่รู้ลองดูก่อนวะ ลองดู เหยียบบนไหม พันนี้ลองยกดูดิ อย่าบนไหม โอ้ยยังเหลือมันกัดเด่นเนาะ เสือมันตึงๆออกไปข้างนอกครับ นี่พี่น้องเห็นบ่เสือครับ ผมแย่มันหู้นี่นี่นะครับแต่ว่าเสือมันตึงไปข้างนอกมันดูกันว่าสิเป็นปลาไหลหรือเอียงครับ อยู่บ่ อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ครับอยู่อยู่ อะไรวะ อะไรวะ พี่ปลาไหลดึงบ่วะ ปลาไหลดึงยังวะ ปลาไหลดึงอะไรวะ ดึงไปข้างนอกวะ ตึกตึกตึกอยู่เมื่อกี้ ปลาอะไรวะโอ้ยปลาโอ้ ปลาช่อนน้อย โอ้นึกว่าแต่ปลาไหลใหญ่ อย่ารู้ปลาไหลอย่างดีปลาช่อนกิน โอ้แกะดูพี่ตุน โอ้ดีใจหมดเลย นึกว่าแต่ปลาไหลใหญ่กินรูมันใหญ่มากปลาช่อนเข้าไปได้ยังไงวะ โอ้ อ้าวถือว่าหมานอยู่ ตกปลาไหลได้ปลาช่อน สวัสดีครับ มาวันนี้ พามา เฮ็ดเมนูเด็ดคือต้มเป็ดปลาไหลนะครับ ไป มาเบิ่งครับนี่ ตอนนี้นะครับ กำลังเดือดเลย อือหือ ที่เด็ดบอกง่ายๆเลยที่เด็ดเลย บรรยากาศ บรรยากาศลูกทุ่งครับ บรรยากาศบ้านนอกครับผม บรรยากาศตาม ตามหมู่บ้านตามบ้านนอกเนาะไทยบ้านเขาว่า นี่ ตอนนี้กำลังตุนอยู่นะครับ นี่โตปลาไหลโตเอียนบ้านเฮา ต้มเป็ด เดือดฟุดๆเลย โอ้สุดยอดดีพี่น้อง มามามาครับแซ่บๆเหมือนกัน